สามารถเล่นทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยม
มันมีพัฒนาการในตัวของมันทุกๆวัน
สวัสดีครับ ผมซูริซ่านะครับคอรัมนี้สปอร์ตพูรัสตาฟักเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงน่าติดตามน่าสนใจนะครับและผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันรอบเพย์ออฟและศึกซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club กลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้และช่วงเย็นวันนี้มีการไลฟ์วิเคราะห์ฟุตบอลที่ช่องฟุตบอลไทยกับเอเชียนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันรอบเพย์ออฟนัดสองดุสเซลดอร์ฟพบกับโบคุมโอกาสเลื่อนชั้นของเจ้าถิ่นสดใสนะครับหลังจากที่เกมแรกบุกไปชนะ สามศูนย์ วันนี้กลับมาเฝ้ารังนะครับเชื่อว่าเทรนเนอร์ดาเนียลทีอูเน่ยังจะเต็มไม่ประมาทนะครับยึดชุดเดิมต่อไปจุดแข็งคือแดนกลางนะครับที่มีอาโอทานากะกับมาเซลโซบอตกาคอยคุมเกมนะครับทำให้แดนกลางแข็งแกร่งตำแหน่งอื่นเล่นง่ายตามไปด้วยนะครับรับมือกับทางโบคุมนะครับซึ่งผลงานแย่จัดนะครับนักเตะเสียความมั่นใจสามเกมหลังสุดของโบคุมพวกเขาแพ้รวดนะครับเสียรวมถึง สิบสอง ประตูแท็กติกของเทรนเนอร์ไฮโคบุชเชอร์ถอยหลังลงคลองเกมรับคือจุดอ่อนนะครับสเปะสปะเป็นอย่างยิ่งตำแหน่งคู่เซนเตอร์หลุดง่ายและแบ็กสองฝั่งอย่างคริสเตียนกัมบัวกับเฟริกพัทหลักก็ค่อนข้างอ่อนชันนะครับรวมถึงช่วงหลังเกมลุกก็ไร้ทีเด็ดทีขาดนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เจ้าถิ่นข่มบางๆนะครับดูแล้วยังไงเจ้าถิ่นสภาพความมั่นใจทรงบอลดีกว่านะครับสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดยำแคนได้เชียร์ดุสเซลดอร์ฟนะครับในคู่นี้ ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียนัดปิดท้ายฤดูกาลเป็นเกมระหว่างอัลชาบาบพบกับอัลฟาเตคู่นี้ไม่มีความหมายนะครับเนื่องจากทั้งสองทีมสถานการณ์ลอยตัวแล้วโดยเจ้าถิ่นฟอร์มแย่มาหลายนัดนะครับแต่วันนี้กลับมาเล่นในบ้านส่งท้ายซีซั่นเชื่อว่าจัดเต็มนะครับและพวกเขามีทีเด็ดจากคู่กองหน้ายานนิกกาลาสโกจับคู่กับมาอามาดูดิยาโรด้วยครับซึ่งถือว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่งรับมือกับทางอัลฟาเตนะครับซึ่งโดยรวมผลงานช่วงหลังยังคง วางใจยากนะครับโดยเฉพาะเกมนอกบ้านที่ค่อนข้างเปราะเกมรับเสียประตูง่ายนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันนะครับซื้อใจเกมลุกและความเป็นเจ้าถิ่นของทางอัลชาบาบสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะได้ตามต้องการเชียร์อัลชาบาบนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับเชียร์ดุสเซลดอร์ฟและอัลชาบาบขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก Sport Club Channel ทุกช่องทางครับ รวมถึงสมาชิกกลุ่มกูรูเก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ทุกท่านด้วยครับ ผมอธิคมภูกาล้วนครับ วันนี้ตามมาจากทีมน้าเชียร์ ฝากกันไว้ให้นะครับสำหรับค่ำคืนวันจันทร์วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ผ่านสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็แทบจะเหลือโปรแกรมในลีกใหญ่น้อยลงนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็บอกตามตรงว่าไม่สามารถหยิบมาได้ถึง สาม ทีมนะครับ มีทีมเดียวที่ชอบครับในค่ำคืนนี้นะครับเลือกมาเป็นหนึ่งทีมสำหรับสมาชิก Sport Club Channel แล้วก็กลุ่มกูรูเก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ครับเป็นเกมแข่งขันในฟุตบอลเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับของบุนเดสลีกาเยอรมัน ฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟครับทีมอันดับสามจากลีกาสองวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบคุม ทีมอันดับสิบหกจากบุนเดสลีกานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าโบคุมนี่ซวยมากๆนะครับพยายามจะดิ้นรนหนีตกชั้นในช่วงปลายซีซั่นก็ไปเจอของแข็งทั้งเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เวเดอร์เบรเมน พอเพลย์ออฟก็ต้องมาเจอกับฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟอีกแถมเกมแรกแพ้ไปถึง สามศูนย์ เกมนี้จะทวงคืนยังไงเล่นนอกบ้านขนาดนี้ดุสเซลดอร์ฟเนี่ย ตัว เจ็บเขาแทบจะมีน้อยมากนะครับที่มีอยู่ก็คือผู้ที่เจ็บอยู่แล้วอย่างพวกเจมี่ซีเบิร์ดหรือว่าซิโมซูโซนะครับ แล้วก็ตัวเด่นๆอย่างพวกคริสตอสซิโอลิสนะครับหรือว่า ฮาริสทาบาโกวิชอะไรพวกนี้ก็พร้อมลงเล่นทั้งหมดหันไปดูทีมเยือนเนี่ยโบคุมยังเจ็บอยู่เพียบไปหมดนะครับไม่มี ไมเคิลเอสเซไม่มีโมเมดโทบาดานิโลซัวเรสฟิลิปฟอสเตอร์โมริตควาเต็งพวกนี้ ก็เลยมองว่าวันนี้นี่น่าจะหมดแรงแล้วครับสำหรับทีมเยือนโบคุมที่จะบุกไปแม้กระทั่งทวงคืนหนึ่งประตูกลับมาได้ ผมมองว่าเกมนี้ดุสเซลดอร์ฟไม่แพ้นะปกติดุสเซลดอร์ฟเป็นทีมเล่นในบ้านดีอยู่แล้วแล้ว สถิติช่วงหลังในการเจอโบคุมเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีกว่านะครับสองนัดหลังสุดที่เจอกันนี่ยิงใส่โบคุมไปถึงหกประตูด้วยกันเกมนี้ผมเลยมองว่าดุสเซลดอร์ฟไม่แพ้ครับแล้วก็มีมุมชนะซ้ำอีกรอบด้วยแล้วดุสเซลดอร์ฟจะเป็นทีมที่ได้เลื่อนชั้นสู่ บุนเดสลีกาเยอรมันในซีซั่นหน้าคืนนี้ชอบสุดฟันธงไปที่ฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับก็ขอให้สมาชิกท่านโชคดีสวัสดีครับ